ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีไทยเรฟสเตชันสถานีเพื่อการปลดปล่อยประชาชาติไทยต่อไปเชิญพบกับรายการลุงสมชายสบายดีดำเนินรายการโดยดีเจตีโต สวัสดีครับสัปดาห์นี้ก็ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับมาพบกับรายการลุงสมชายสบายดียังอยู่กับผมนะครับดีเจติโต้ผู้ดําเนินรายการสัปดาห์นี้นี่นะฮะเราก็ยกทีมงานถ่ายทํากันนะครับข้าบน้ําข้ามทะเลมาอยู่ที่ประเทศเยอรมนีเพื่อที่จะขอพระบรมราชานุญาตนะครับสัมภาษณ์เสี่ยวนะครับซึ่งเราก็มีเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายที่ต้องพูดคุยกันนะครับและเราก็ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีนะฮะเราก็ได้รับ ระบรมธานุญาตจากเสี่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและวันนี้อยู่กับเราณตรงนี้นะครับสําหรับเสี่ยวนะครับเสี่ยวครับสวัสดีครับสวัสดีดีเจตีโตออือ่น,นข้าพเจ้าขอเรียนให้ทราบว่าสเสด็จพ่อและ,สะเสด็จแม่ของข้าพเจ้าสบายดีและพ่อได้ออกข้าพเจ้าเพื่อถ่ายทอดความปรารถนาดีเจ้าอยู่หัวได้รับรางให้ ผมผลหลวงเล่งถามผลหลวงให้ได้มากที่สุดเต็นที่เพราะพระองค์หนัดดีถึงเรื่องไอแล้งที่เกิดขึ้นทางนี้ครับตอนนั้นมันปล่อยน้ำให้ท่วมเมืองก็เลยนี่มีน้ำอยู่ในเขื่อนอันนี้เป็นความผิดของรัฐบาลยิ่งรักครบกอ,อ,อกกับทักษิณบินวัตรมันไปจ้างเทวดา การพญานาคที่ให้ผลเนี่ยไปผลอ๋อคือทักษิณเนี่ยเป็นคนที่ไปจ้างพญาแถนเอ่ยจ้างพญานาคเอ่ยห้ามทําฝนลงมาให้ประเทศไทยใช่ไหมฮะใช่เพราะว่าเจ้าอยู่หัวได้ไปคุยกับนังเมถลานังเมตลาบอกว่าไปขอร้องพญานาคแล้วพญานาคบอกว่ารับคอมมิชชั่นจากทักษิณไปให้น้ำเพราะฉะนั้นจึงแจ้งให้ทราบทั่วไปว่า เจ้าหัวสบายดีและกำลังคิดหาทางช่วยเหลือประชาชนบ อยู่ทุกลมหายใจไม่ได้ขาดโอ้ขนาดนั้นเลยค่ะเอานิดนิดนึนนงครับเสียโอเห็นไหนไหน,นก็เสียโอก็เปิดประเด็นมาเรื่องภัยลงภยลงัภยแรงแล้วเนี่ยผมมีคําถามคาใจว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าคุณยิ่งรักชินวัตรเนี่ยทาให้เกิดภยัยแรงว่าไปปล่อยน้ําท่วมกรุงเทพทําให้มันส่งผลถึงภยงัยแรงถึงปีห้าเก้าแต่คุณยิ่งรักในตําแหน่งตอนปีห้าเจ็ดมันผ่านมาสองปีแล้วแล้วมันจะส่งผลกันขนาดนั้นเลยฮะยิ่งรักมันฉลาดมาก มันมีการเบิกน้ําล่วงหน้าเบิกน้ําล่วงหน้าไปเบิกจากพยานาคมันเบิกล่วงหน้าทําให้ปีนี้แ้งเพราะมันเบิกเพื่อทําให้น้ำท่วมหวังจะทําลายเศรษฐกิจของประเทศอันนี้เป็นภัยมหาร,รับแล้วตอนนี้เนี่ยมันก็แผ่นแกล้งประชาชนเนื่องจากว่ามันกําลังโดนคดีการรับจำนำข้าวทําให้ประเทศชาติเสียหายหลายแสนบาท การเป็นเติผู้ดังนั้นมติดิต้องเอาตัวรอ,วอดรโดยการแปล้งให้ประเทศไทยประสบภาวะแห้งแล้งจนประชาคนลืมเรื่องการโกงตำมข้าวโอ้เป็นอย่างนั้นนี่เองคุณยิ่งรักเนี่ยแผนการชั่วร้ายมากนะไปขอไปดิวกับพญาน้าพญาแถนห้ามฝนตกพเพื่อที่ประชาชนได้ลืมมาลืมเอามาสนใจเรื่องไัยแ้งแทนใช่ไหมฮะได้ฟังมาจากเจ้าอยู่หัว<อ>ซึ่ง พระองค์มีความเป็นห่วงอันนี้เป็นความลับทางราชการ,รแต่ในเมื่อประชาชนถามกันบ่อยว่าทำไมปีนี้จึงฝนแรงทำไมเขื่อนป่าสักจ์ุลสิทธิ์ของเจ้าอยู่หัวจึงช่วยไม่ได้อ๋อใช่สิฮะอันนี้ช่วยไม่ได้เพราะว่ามันมีมารมาขวางมีมารคือมีทักษิณช,ชินวัตรัรบถ้าไม่มีทักษิณไม่มียิ่งรัก คือก็จะทํางานปากติเออนิดนึงฮะเสียฮะคือคุณยิ่งรักเองก็โดนยึดอํานาจไปตั้งแต่ยี่สิบสองพฤษภาสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดคุณทักษิณเองก็ไม่ได้อยู่ประเทศไทยมั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าแล้วแล้วทําไมทั้งสองคนถึงยังมีอิทธิพลต่อสภาวะดินฟ้าอากาศในประเทศไทยได้ขนาดนี้ถ้าเกิดว่าคิดได้แค่นี้ผมว่าไม่น่าจะเป็นกษัตริย์นะฮะผมว่าทักษิณจะไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแต่มันยังมีงนินออ มันยังมีพวกที่ไม่หวังดีครับพวกนอกศาสนาที่ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธพวกนี้ต้องการจะกกลืนประเทศไทยและปืนศาสนาพุทธของเรารมันเป็นพวกที่ไม่หวังดีเป็นพวกทุนสาม,มานจะทําให้ประชาชนฟุ้งเฟอ้เอเหอเหิมต้องกลับไปใช้เศรษฐกิจพอเพียงขัดหลักเศรษฐกิจพอเพียงเพราะฉะนั้น รัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์จึงใช้นโยบายประชารัฐสู้กับประชานิยมประชารัฐสู้กับประชานิยมแต่ไอประชารัฐก็มาจากสมคิดจตุสีพิทักษ์ที่เคยทําประชานิยมแล้วมันดูแล้วมันไม่มีความแตกต่างกันเลยมีแต่ความแตกต่างที่เป็นชื่อนะฮะแตกต่างเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเราใช้หลักวิชาการเราทําเพื่อประชาชนประสบนิกรของเจ้าอยู่หัวแต่ทักษิณชินวัตร มันทำมันต้องการซื้อเสียงต้องการหลอกให้ประชาชนฟึ่งเฟ้อเหรอเริมทำให้ประชาชนใจแตกกลายเป็นพวกเสียสติเห็นแก่ความล่ำรวยรไม่รู้จักการประมาณตนแต่ของท่านสมคิดจตุสีพิทักษ์เป็นสิ่งที่ทำค่อนข้างได้ผลจริงๆ คือก็มาจากคนคนเดียวกันแต่ว่าถ้าเกิดไปทําในยุคทักษินนี่คือทําให้คนเนี่ยฟุ้งเฟ้อเหือเหิมแต่ถ้าเกิดว่ามาทําในยุคข,ของคอสชอเนี่ยถือว่าดีมีคุณภาพใช่ไหมฮะไม่ใช่อย่างนั้นอ้าวไม่ใช่งนันเหรอฮะไม่ใช่อย่างนั้นเมื่อทีแรกท่านสมคิดกระตุศรสีพิทักษ์เป็นคนเก่งอือาสาทํางานให้ทักษิณทักษิณเป็นคนไม่มีสมองแต่ที่ทําเศรษฐกิจได้ดีเพราะอาศัยท่านสมคิด ทักษิสีพิทักษ์อ๋อคือทักษิน่งโง่ทักษีณโง่ครับไม่ได้ฉลาดเลยออเพราะฉะนั้นเราจึงไปติดต่อและท่านสมคิดเจุ้สีพิทักษ์ได้สำนึกผิดต้องการล้างบาป จริงมาทํางานให้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์คอ,อรชโอ้ครับซึ่งเป็นรัฐบาลที่แท้จริงของพระเจ้าอยู่หัว <c oughs> ครับอาทีนี้เสียฮะเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาเรียกว่าช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะครับซึ่งมันก็มีข่าว,ข,าวข่าวเรื่องหนึ่งที่มันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงกระทบภัยต่อความมั่นคงของประเทศชาติเป็นอย่างยิ่งผมไม่ทราบว่าเสียเนี่ยจะรู้เรื่องหรือเปล่าเกี่ยวกับกรณีที่คุณทักษิณชินวัตรเนี่ยมีการทําขันแดง นะแล้วก็เขียนชื่อทักษิณลงไปมีความห่วงใยลงไปแล้วก็ไปแจกให้กับประชาชนคนไทยในภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยและเผอิญว่าขันแดงไปเนี้ยมันก็กระทบต่อความมันคงทำให้พระเด็กประยุทธ์เนี่ยออกมาตามไล่ล่าตามเก็บตามจับจนมีคนคนนึงเนี่ยเขาทําเพลงขันแดงแสดงใจออกมาซึ่งมันทําให้รัฐบาลเนี่ยสั่นคลอนเป็นอย่างมากเลยนะฮะอันนี้เสี่ยพอที่จะมองเห็นความร้าแรงของขันแดงของเพลงขันแดงบ้างไหมฮะขันเนี่ยมันเป็นเรื่องอันตรายมากยังไงฮะ ข้อที่หนึ่งคือถ้าเธอไม่มีขันเธอจะตักมามล้างหน้าได้ไหมก็ใช้กระบวยใช้อแก้วใช้อย่างอื่นที่มันแทนกันก็ได้เนี่ยะปกติแล้วตามบราน,นอกชนบทต้องมีตุ่มแล้วก็มีขันเพราะถูกค่ะใช่ไหมต้องมีขันเพราะฉะนั้นเนี่ยขันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ใช้กันทุกมีทุกวันโด<อ>ยเฉพาะในตอนเช้าตักล้างหน้าครับในตอนอบ่าย ก็ตักอาบน้ําในตอนเย็นก็ตักล้างเท้าใช้เป็นประจําบ่อยๆครับขันก็เหมือนปฏิทินปฏิทินดูทุกวันแต่ขันเนี่ยนะย่านน้อยวันละสามครั้งวันละสามครั้งเลยตักล้างหน้าตักอาบน้ํตาตักล้างเท้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจําเราจะต้องดับไฟถือแ,แ,แต่ตะตุนลอม,อ,มอีกอย่างหนึ่งําว่าขันเนี่ย มันเป็นได้ทั้งนามและปริยายังไงฮะนามก็คือเป็นขันอาเป็นขันใช่อีกอันคือขบขันขบขันถ้าขบขันคือมันต้องการสื่อเพื่อหัวเราะเยาะโอขันเนี่ยมันมีหลายขันถ้าไก่ขันตอนชาเรียกว่าไก่ขันใช่ครับถ้าทาทุเรศทุเรศเรียกว่าหน้าขบขันทีนี้อาการขบขันเนี่ยมันไปตรงกับลักษณะเด่นของประยุ์จจรูชา คือทําตัวหน้าหัวเราะยังไงหน,หน้าทุเรศหน้างี่เงา<อ>่าทําตัวหน้าขบขันคือเจตนารมที่เขาแจกขันแดงตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเอาไปสู้ภัยแล้งเอาไว้ตักน้ําเล่นสงกรานกันซึ่งถ้าเกิดว่าขันมันอันตรายขนาดนั้นเนะ่ยฮะที่กะทบตอความมันคงทําไมเสียไม่แนะนําให้กองทัพไทยเนี่ยซื้อขันแล้วไปลบเอาไม่ต้องซื้ออาวุธเลยนะฮะคำว่าขันเนี่ยมันเป็นการด่าซ้ําซ้อนด่าซ้ําซ้อน ด่าซับซ้อนคือทั้งขบทั้งขันอยู่ในนั้นหมดเลย<อ>แล้วมาเป็นอาวุธที่เราปราบยากจะเข้าขายอุสงครามก็ไม่ใช่เพราะไม่ใช่อาบน้ำใช้ตัดล้างหน้าล้างเท้าเนี่ยวิธีการหนึ่งเราต้องตัดไฟทิดต,ต้นลมเพราะไม่อย่างนั้นแล้วมันจะระบาด,ดเขารู้รว่ามันเป็นการต่อสู้เชิงสัญ,ญลักษณ<อ>์จะให้มีไม่ได้เด็ดขาดไม่มีให้ได้เด็ดขาดไม่มีครับ มีสัญลักษณ์ต่อไปมันก็จะมีเพิ่มเพื่อนเพิ่มเึื่อนเรื่อยๆอย่างเมื่อก่อนนี้มาชูสามนิ้วอะใช่ฮะเราก็ห้ามห้ามให้ชูสามนิ้วต่อไปดีไม่ดีมันจะชูนิ้วเดียวเราก็ห้ามอีกยุกลางใช่ไหมฮะเราห้ามทุกอย่างที่ไปเจิงสัญลักษณ์ครับถ้าคนไม่เห็นมันก็ไม่คิดอืถ้าคนไม่ได้ยินมันก็จะไม่รู้ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่จําเป็นอย่างยิ่งก็คือว่าเราจะต้องปิดรูทวารทั้งหมดปิดรูทวารทั้งหมด ตาหูคอจมูกลิ้นกายใจลูกกระเดยดปิดให้หมดคไม่มันรู้ไม่มันเห็น<อ>เมื่อมันไม่รู้เมื่อมันไม่เห็นก็ไม่มีครับเราถือว่าเรื่องการสื่อเป็นเรื่องสําคัญมากอเพราะฉะนั้นจําเป็นที่จะต้องเข้มงวดในดขาดแต่ว่าเสียฮะคือหลังจากกรณีขันแดงแล้วเนี่ยมันก็มีขันเพลงขันแดงสแสลงใจซึ่งเขาก็ร้อง เพื่อที่จะบอกกล่าวถึงความขำขันของขันเฉยๆไม่มีอาจิตรนาโลนทำลายประเทศไทยแต่ว่าทําไมรัฐบาลของคอสชอต้องมีการตั้งทั้งงบประมาณตั้งทั้งทีงทมไล่ล่า,ลากับผู้หญิงแค่ตัวคนเดียวที่ร้องเพลงเฉยๆอะฮะอันนี้หลแหละเราสืบทราบมาแล้วว่าคนพวกนี้เนี่ยมันมีทุนนุนหลังมีทุนนุนหลังคิดดูมันจะแต่งเพลงยังไงเอาคนอื่นเขาก็แต่งได้แค่เพลงเฉยๆฮะระดับนี้แสดงว่าต้องมีฝีมือต้องมีฝีมือเอาดานตรีที่ไหนมาเล่น เดี๋ยวน้นนอยวงตีต้องมีแต่คนเก้าคนคใช่ไหม,มแล้วมันเล่นตรงไหนโอ้นั่นสิฮะแล้วใครจ่ายค่าน้ําค่าไฟอมันจะร้องเพลงมันต้องกินน้ํากินยาเฮ้ไม่ใช่กินข้าวเอาง่ายๆเสียฮะเสียโอฮะเสีย,โอ,ยโอกาลังจะบอกว่าทักษิณชินวัตรอยู่เบื้องหลังของเพลงขันแดงของคนที่แต่งของคนที่ร้องคนที่ทาดนตรีใช่ไหมฮะแต่เธอสัมภาษณ์ฉันมานี่วันนี้เธอเพิ่งเป็นคนฉลาดเหรอฮะขอขอบคุณมากคะเออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงรู้ว่าไอ้คนพวกนี้นะเธอคิดดูง่ายๆนะเพลงขนาดนี้เนี่ยมันแบ็คกราวน์มิวสิกเธอไม่ใช่ไปถามเจมมี่กันแต่ถามออสสยามก็ได้ใช่ไหมเพลงแต่ละเพลงมันต้องใช้งบประมาณเป็นแสนเป็นล้านต้องใช้งบมาขนาดไหนอฮะใช่อย่างเราร้องเพลงสูตดีมหา,าชาเนี่ย ใช้เงินตั้งกี่สิบล้านกี่ร้อยล้านอ๋อใช่ใช่ใช,ใช่ผมจาได้ในยุคข,ของคุณอภิสิทธิ์วิชาชีวะร้องเพลงแต่ละเพลงชาติไทยแต่ละจังหวัดเนี่ยใช้งบประมาณจังหวัดนีนุหลายล้านมากเลยนะใช่แล้วไออย่างนี้เนี่ยนะมันจะใช้ตัเท่าไหร่แล้วมันเสพทาดีกว่าเราอีกครับทำแล้วติดตลาดเนี่ยนะคิดดูง่ายๆนะคนกดไลค์กดแชร์กดวิวไม่ในท่องไรครับไอประยุทธ์พูดปากปีดปากแชร์ share, ไม่มีคนดูไปดูไออะไรไอวัดอะไรนวดาวเนววดาวกันหมดเลยนะตั้กี่ล้านไลใช่ไหม ไอ้ขันแดงนี่เลตติ้งมันยิ่งกว่าประยุทธ์อีกเพราะฉะนั้นเราเอาไว้ไม่ได้ต้องกําจัดต้องกําจัดคือตรงนี้เนี่ยมันส่งหน่วยคอมมานโดโดยการร้องเพลงขันแดงครับเราต้องกำจัดหน่วยนี้ให้สิ้นท่าโอ้ครับทีนี้เสียฮะตอนนี้นี่นะมันก็ปรากฏว่ามันมีคําสั่งมาจากนายก รัฐมนตรีประยุทธ์จันโอชานี่นะฮะมีคำสั่งให้ตั้งทีมไล่ล่าสำหรับคนที่ออกรายการทำคลิปในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆที่มีการโจมตีคสชนะครับมีคำสั่งเนี่ยไปยังสถานทูตแต่ละประเทศเลยนะให้จัดการทีมพวกนี้แล้วทำไมกับคนที่เขาพูดถึงสถาบันกษัตริย์ไม่เห็นมีตั้งทีมหน่วยล่าฮฉันถามไปแล้วบอกว่าประยุทธ์ครับทำไมมึงปล่อยให้มันด่าพ่อกูอ ไอรายการอะไรว่าสนามลวงสนามหลวงสุรชัยเนี่ยจูพงจูแพงการหวานเนี่ยทําไมปล่อยมันด่าพ่อกูนั่นสิฮะประยุทธ์บอกว่าขอเดช้าโบราณว่ายิ่งดา่ายิ่งอายุยืนครับเพราะฉะนั้นข้าพุทธเจ้าก็เลยส่งเสริมให้ประชาชนด่าในหลวงมากๆอ๋อคือต่อไจะได้ยืนอาเซอฮะ คือต่อไปนี้เนี่ยใครต้องการที่จะแสดงความจงรักภักดีอยากให้ว่ดสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจเนี่ยอยู่กับประชาชนคนไทยเป็นาน,ปนา,เน,ลน,ลานเนี่ยลนนรงให้ประชาชนเนี่ยออกมาด่าสถาบันกษัตริย์เพื่อที่สถาบันกษัตริย์จะได้มีอายุยืนยาวใช่ไหมฮะไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะจริงฮะโบราณว่ายิ่งแข่งยิ่งอยู่นานครับเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าเห็นด้วยแล้วก็ขอแจ้งให้พระสงฆ์ทุกตอนทั้งหลายได้ทราบว่าใครก็ตามที่จงรักภักดีอยากเห็น พระเจ้าอยู่หัวพระราชินีอายุยืนครับขอให้ด่าทุกวันวันละสามครั้งทั้งก่อนหลังอาหารและก่อนนอนครับด่ามากๆเราจะอายุยืนยิ่งดา่ามันยิ่งอยู่ชคือปกติคนเรามักจะผิดหวังอย่างเช่นเวลาเธอซื้อลอตเตอรี่กะถูกรางวัลที่หนึ่งมันเคยถูกบ้างไหมก็ไม่ถูกฮะไม่ถูกแล้วประชาชนอยากให้พระเจ้าอยู่หัวตายใช่ไหมค,คือแค่์แค่ให้แค่แคก็ไม่ตายสักทีแต่ถ้าคนดีๆเนี่ย เธอเข้าใจไหมประโยชน์ของคนไม่ดีมีอยู่อย่างเดียวคืออะไรฮะคือเวลาตายทุกคนดีใจคือคนไม่ดีเวลาคนตายเ,ออเวลาตายไปแล้วคุณจะดีใจเออเน,นี่ยเป็นข้อดีของคนไม่ดีครับเพราะฉะนั้นพระเจ้ารูาร้เหมือนกันนะคือถ้าท่านตายหลายๆคนดีใจเพราะฉะนั้นทุกคนก็อยากให้ท่านตายก็เลยที่จริงเธออย่าไปพูดที่อื่นนะโอเคฮะพอาาฉันอากตันยูครับฉันก็ปรารถนาดีฉันไม่ใช่ลูกอากตันยูนะ แต่ฉันไม่รู้ว่าพระอ,องค์จะอยู่ไปทาชุดตีนอะไรไม่รู้นะมันทรมานนะจริงไหไม่รู้เรื่องเลยวัน,วนวันแค่แต<อ>่ฟอร์มลินน้ำช็อตไฟอยู่นั้นอะไรตอนแรกตอนต้นรายการเสี่ยก็ยังบอกว่าสเสด็จพ่อสเสด็จแม่ผ่าอาการดียังมีการแสดงความหวงใหนประชาชนเรื่องภผยแหลงอยู่นี่ฮะอตนนั้นก็ฉันพูดตามโพลไ้พูดยังไงอะโอ้โหจนไปบอกว่าพระเจ้าอยู่ว่าแช่ฟอร์มลินมันไม่ได้ผิดกฎหมายาะฉั้นะเจ้าก็ต้องพูดตามระเบียอืม คือเราจะออกไปเรื่อยๆเราพิมพ์ไว้ล่วงหน้าแล้วอีกสามเดือนเราก็จะมีบอกภาพตลอดครับออผอาปะพาสภาพ้บุพาสาอะไรก็ว่าไปนะแล้วก็จะได้ออกไปเรื่อยๆครับแล้วเวลาที่ไหนมีสึนามิแผ่นดินไหวมีการก่อการลายก็จะมีการส่งสารแสดงความเสียพระไทยนะแสดงความเป็นห่วงประสงนิกรอะไรก็ว่าไปนะต่างประเทศ ป,ปกตแต่ว่าเสียเองก็เคยมีคําพูดหนึ่งอันนี้ผมได้ยินเขาพูดมานะฮะอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่าต้องถามเสียโอเองเขาบอกว่าเสียเนี่ยเคยมีการพูดเลยถ้าฉันเนี่ยได้เป็นกษัตริย์รัชการที่สิทธิ์ขึ้นมาเนี่ยใครที่เคยด่าฉันใครที่เคยนินทาฉันใครที่เคยพูดรับหลังฉันเนี่ยจะจัดการให้หมดอันนี้จริงหรือเปล่าฮะ ไปฟังมาจากไหนใครพูดก็ได้ยินเขาเขาได้ยินใครใครพูดฮะอาจารย์สุรชัยก่อพูดใครคนอื่นเขาก็พูดกันเออไอคนที่พูดกูจะเอามายิงเต้าคนแรกเลยทำไมฮะขอให้เกิดความเข้าใจผิดในหมู่ประชาชนยังไงฮะพูดอย่างนั้นแล้วใครเขาจะคารมฉันอ้าวเธอคิดดูขนาดพ่อฉันดีแสนดียังเหี้ยมขนาดนี้นะดีแล้วใช่ไหมฮะนี่ แล้วฉันเหี้ยฉันเหียจะไปใจดีได้ยังไงก็ไม่รู้เห็นเขาพูดการขนาดพ่อฉันใช้หนึ่งหนึ่งสองเต็มที่ลเลยพ่อฉันดีจะตายหา่าใช่ไหมครับแล้วใช้อย่างนี้ถ้าไม่ใช้ไม่ชิบหายเหรอ,อก็ไม่รู้ก็เห็นเขาพูดอย่างนั้นบอกว่าถ้าเกิดว่าเสียเนี่ยใครไปด่าเสียไม่ได้เลยนะถ้าเกิดเป็นกษัตริย์ปั๊บจะจัดการให้หมดเลยเธอไปถามหมอหยองดูแล้วว่ามาชี้ใจดีขนาดไหนคือคือจะไม่ไหวมั้งฮะหมอหยองเธอไปถามสีรัตดูว่าทุกวันนี้มันอยู่ยังไงครับออกมาข้างนอกเลมไหมเล่นโซ<ม>เชีย แรกๆสีลาดออกมาเฟซบุ๊กที่คนเห็นใจใช่ไหมตอนหลังเงียบไปเลยฉันบอกง่ายๆถ้ามึงออกมาแหะนนะมึงจะไม่ได้เห็นหน้าลูกอีกแล้วทำไมฮะจะส่งไปไหนฮะส่งไปนครสวรรค์เนี่ยเลยไปนครสวรรค์แถวสุพรรณบุรีแถวนู้นใช่ไหมป่าน้ํโพแมะนครสวรรค์อยู่ใกล้ๆตุนงิ้วแหละไม่รู้อยู่ตรงไหนฉันบอกนะครับว่าฉันเนี่ยเป็นชายชาติทหารชายชนักรบแล้วฉันเนี่ยเธอเธอเคยดูหนังไหมไอ้ที่ จีไอโจ้อะจีอโอเคดูฮะจีเอ็ตที่มันเป็นจ่าฉันก็เป็นจ่าไหมฉันมันจะเป็นในร้อยฉันจบเทศจ่าชาอากาศใช่ไหมฮะเขามีให้ในร้อยแต่ฉันไม่จบครับฉันเก่งกว่านั้นเขาให้ฉันเคพจ่าฉันเป็นจ่าห้าวจ่าห้าวเออจ่าห้าวเพราะฉะนั้นทุกคนก็รู้ว่าฉันเนี่ยเฮี้ยมเฮี้ยมมากมันเป็นเอกลักษณ์ของฉันครับใครๆก็รู้ว่าฉันเนี่ยเฮี้ยมอะไรก็ต้องทันใจอย่าช้ากูไปไหนรถติดเรียกมาตื้อทันที น้องกูโดยเฉพาะยิงถั่วครับอย่ามาซ้อมอย่ามาเตะเลยขาดไม่งั้นดูหมอเก่งเป็นตัวอย่างอ๋อแฟนคนเก่าใช่ไหมดูรถกระบวเป็นตัวอย่างเห็ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันคือภาพลักษณ์ของฉันครับไอ้ใครที่บอกว่าถ้าฉันได้เป็นแล้วจะยกโทษยกโทษให้นะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปจับเธอรู้มันอยู่ตรงไหนเนี่ยฉันจะให้รางวัลไปจับมันมายิงเต่านะมันทำให้ฉันเนี่ยเสื่อมเสียพระบุรเดชานุภาพเห็นไหมัครบ ฉันเนี่ยมีความเขี้ยมเป็นชายชาติทหารขนาดแท้ uh huh. นะเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยบางคนก็อยากให้ฉันเป็นบางคนก็ไม่อยากให้ฉันเป็นแต่ไม่เป็นไรหรอกครับยังไงฉันก็ต้องได้เป็นยังไงก็ได้เป็นใช่ไหมคะไม่ชาตดนี้ก็ชาติหน้า <c oughs> ยังไงก็ได้เป็นนะครับเอาละครับเสี่ยครับเดี๋ยวช่วงนี้เรามาพักกันสักครู่ฮะช่วงหน้าเนี่ยมีคําถามที่จะถามเสี่ยได้ยินข่าวว่าวันที่6เมษายนเสี่ยจะขึ้นเป็นกษัตริย์ราชการที่10แต่นี่ก็ผ่านมา หลายสัปดาห์แล้วทําไมไม่มีวิเววที่จะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์เลยและเรื่องราวของรัฐธรรมนูญเรื่องราวของการจับกลุ่มคุมขังค,ค,ค,คุณวัฒนาเมืองสุขนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อกับเสี่ยโอในรายการลุงสมชายสบายดีครับสานับสนุนโดยนมถั่วเหลืองธาสมอาดสดใหม่บางก่องมีเฮโรอีนยัไส้โครงการหลวงของสัตว์ไทย ส่งออกไปไกลย่างต่างแดน got การอาวุธครบกรันแต่เสือกกลัวพัน